สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่านเด้อครับผม ตามกันต่อเช่นเคยครับผมคลิปที่สองครับ แนวทางตัวเลขอู๋นำไชยกระไดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับอ่าเลขวิ่งชุดฟันธงครับผมพ่อสามหมออ่าเพิ่นให้มาโค้งแรกเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขจับคู่มาพร้อม งวดนี้เพิ่นก็เลยกลับมาให้เป็นชุดฟันธงเลขวิ่งครับผมบนล่าง ฟันตัวเดียวเน้นๆครับท่านผู้ชมเอาลองเบิ่งครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพ่อสามหมอครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับกะขอให้สุขๆมันหมานนำกันเด้อครับผม วันที่อ่าหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ นี่แหละครับพามาชมวิวลำห้วย ผักบุ้งนี่หลายขนาดเด้อครับท่านผู้ชม มีแต่อ่าลำมีไงเขียวๆเอาไปพัดซีอิ๊วแซ่บขนาดครับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็มาเก็บเอาเรื่อยครับแต่ละเทือนี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านนอกคือเฮาเนาะครับ บรรยากาศเงียบเหงาสงบดีครับผม นี่แหละครับวิวดี ถ้ามีอูก็สิปลูกนอนอยู่หมองนี้ก็สิเย็นขนาดแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีครับ รับยามอ่าเช้าด้วยกันนี่แหละครับ พ่อสามหมอหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟันธงเลขวิ่งเนี่ยครับเพิ่นให้มาสองตัว แต่ว่าฟันให้ตัวหนึ่งเป็นบนรางครับผมกะเลขวิ่งสองตัวนี้กะต้องมีเห็นครับผมหา เอฟ ซี ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจสามารถเอามาจับได้ครับ นี่แหละครับพ่อสามหมอกะมั่นใจสุดนี้อ่าสุดแรกเพิ่นกะลงถึงสุดจับคู่ไปแล้ว รอบนี้เพิ่นให้เลขวิ่งครับผมเอาไปวิ่งได้นำกันวันที่หนึ่งกันยาเด้อครับผม ลองเบิ่งครับ รอลุ้นด้วยกัน คลิปแรกผมกะลงแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือน สิบ หน่วยบนไปที่เรียบร้อยแล้วครับก็ฝากติดตามเลขแอดแสงเดือนให้ได้เด้อครับผม เพื่อนกะเข้าหกห้าตรงๆครับผมนี่แหละครับ เขาเทิงหลักสิบหลักหน่วยเลยครับ ถ้ามีหลักลอยก็สิเกือบเขาแล้วครับท่านผู้ชมเอานี่แหละครับแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเขาไม่เลยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องแล้วก็เซียนต่างๆครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขนำมาให้อย่างบ่ขาดสายนี่แหละครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะเป็นสะพานบุญ มีแนวทางตัวเลขที่จะมาแบ่งปันเทิงหวยไทยเทิงหวยลาวก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับ เอา ไอ ดี ไลน์มาให้ผมหรือว่าเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะแอดหรือโทรไปนี่แหละครับก็ได้เสมอครับผมที่ เอฟ ซี อยากนำเสนอตัวเลขทางช่องอู๋นำไชยกับออมนำโชคช่องน้องไม่หัดปั่นขึ้นไม่ไม่นำกันครับผมนี่แหละครับเอาบรรยากาศป่าเขาเขียวๆทางนี้ก็มีคือกันครับ มีใบบัวพร้อมครับท่านผู้ชม โอ้ หญ้าพ่วมสิขึ้นครับท่านผู้ชมมีกอเดียวอยู่หัน แต่ว่าเขียวดี ปีนี้ หน้าดำครับผมเป็นกองาม ถ้าบ่ดำก็สิลำน้อยแน่แต่ก็สิเกิด หลายครับผม แต่อันนี้ก็ เป็นเป็นกอลำใหญ่ๆเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านเป็นแดแน่นอนครับ บรรยากาศ ทงไฮ่ทงหน้าเป็นจั่งซี้บ่ครับผมวิวดี อู๋นำไชยก็อยากเห็นวิวของ เอฟ ซี คือกันครับเดี๋ยวรอ YouTube เพิ่น เฮ็ดให้ตอบคอมเมนต์แบบถ่ายรูปลงให้กันเบิ่งได้ ก็คือสิดีเนาะครับท่านผู้ชม จังได้เบิ่งวิวบรรยากาศแต่ละภาคแต่ละ จังหวัดเนาะครับเบิ่งนำกันเอามาเบิ่งตัวเลข เลขวิ่งพ่อสามหมอนำกันครับ มาแล้วครับผมหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับฟันธงเลขวิ่งสี่กับห้าบนล่างครับ เน้นที่สี่ นี่แหละครับ ความมักความชอบของตัวพอเพิ่นเพิ่นมักสี่แต่ว่าขันว่าเรื่องน้ำหนักอะหนักพอๆกันมักพอๆกัน แต่ว่ามักสี่ในใจครับนี่แหละครับ เอาลองเบิ่งครับแคปหน้าจอเลขวิ่งพ่อสามหมอได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบตัดด่วนๆให้ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวคลิปสามผมจะไปหาวิวให้ เอฟ ซี ทางช่อง ได้ครับผมนี่แหละครับ ก็สิไป หากินข้าวกินน้ำจังตามคลิปที่สามต่อครับผมแล้วก็ลุยเลขเล่านำเลขเล่ามืออื่นกะสิออกครับผมมื้อนี้ก็สิตามเตรียมคลิปไว้ อย่างละเอียดครับผม นี่แหละครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยออมนำโชคเด้อครับผม อ่าสิพยายามหาแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่านครับ ตามกันต่อครับ ทางบ้าน เอฟ ซี ก็สิ ขึ้นยุงสีบ่ครับ อยู่นี่ก็ขึ้นซุมือเลยครับท่านผู้ชม มื้อเช้ายังแดดอยู่ครับ อัดคลิปไปอัดคลิปมาจังใดขึ้นมาเรื่อยๆสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงสุวินาทีเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บรรยากาศดีวันนี้ นำมาให้ เอฟ ซี เบิ่ง ถึงบรรยากาศ แล้วก็ตัวเลขครับ หาบ่ผิดพลาดบางใดกะขออภัยทุกท่านเด้อครับผม พุ่นนะครับ ก่อนขี้ฟ้าก่อนเมฆพ่วมสิทยอยมาเรื่อยๆ ถ้าปกคลุมได้ปึ๊บมันกะสิตกลงมา ก่อนใหญ่ขนาดครับก่อนนี่ โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม เอาคลิปนี้กะมาด่วนๆครับ เพิ่นกะเป็นโค้งสุดท้ายเลขวิ่งเพิ่นกะว่าได้ครับสำหรับพ่อสามหมอเปิดตัวเซียนใหม่เนาะครับ กะลงให้ เอฟ ซี ทางช่องไปที่เรียบร้อยแล้วครับคลิป อ่าเมื่อก่อน สำหรับพ่อสามหมอนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ตามเพิ่นคือเก่าครับผมเพิ่นมีอ่าเลขวิ่งครับ ที่มานำเสนอให้ เอฟ ซี ครับเป็นเลขวิ่ง ก็สิเน้นให้ตัวเดียวเม็ดเดียวนี่แหละครับเหมือนเดิม เดี๋ยวคลิปสาม เอฟ ซี อยากให้ตามเซียนทันใดหรือว่าสรุปอีกครั้งก็คอมเมนต์มาได้ครับ นี่แหละครับพ่อสามหมอชุดฟันธงเลขวิ่งครับ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ให้สี่กับห้าครับเป็นบนล่างครับ อู๋นำไชยเขียนทั้งบนทั้งล่างให้ เอฟ ซี อย่างละเอียดเด้อครับผม นี่แหละครับชัดเจน แคปหน้าจอได้เลยครับกับบรรยากาศป่าเขาเขียวๆนี่แหละครับท่านผู้ชม สุดยอดครับบรรยากาศดี แนวทางกะดีคือกันนี่แหละครับ เอามักกะจัดขัดกะพานเป็นเพียงแนวทางครับพิจารณา เบิ่งนำกันครับเพื่อได้โชคได้ลาภมั่นมานครับผม นี่แหละครับชุดฟันธงเลขวิ่งของเพิ่นเลยครับ สี่กับห้าเพิ่นบอกว่าหนักพอๆกันแต่ว่า ส่วนอ่าสี่นี่มักอยู่ในใจอยู่แล้วก็เลยมักสี่อยู่ในใจแต่ว่าครับมักห้านี่ก็คือร่องไว้นี่แหละครับเอา มักตัวใดก็จัดครับเป็นเพียงแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลขพ่อสามหมอกะมีเพียงส่ำนี้ส่วนมากจะถ่ายวิวบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี มากกว่าครับ ตัวเลขกะจังว่ากัน จังใดถ้า เอฟ ซี ดวงดีอยู่แล้ว จังใดก็ต้องถูก อยู่ที่ดวง นี่แหละครับขอให้โชคดีเจริญรุ่งเรืองทุกท่านเด้อครับผม งวดนี้ครับสู่กันต่อตามกันต่อครับ เดี๋ยวแม่น้องบัวสิตามโค้งสุดท้ายให้เด้อครับท่านผู้ชม แม่น้องบัว ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามเรื่อยๆเด้อครับเดี๋ยวแม่น้องบัวจะให้ชุดฟันธง สุดท้ายถ้ามีมาเดี๋ยวผมจัดให้ครับท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อสามหมออีกครั้งครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขวิ่งฟันธงมาให้ครับ แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงนำกันเด้อครับผม มันหมานครับมื้อนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ